สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Story นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับปุ้ยมา Update เพิ่มเติมนะครับสำหรับบริษัทสินมั่นคง สาเหตุที่เข้าระบบแล้วยื่นขอชำระหนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องด้วยระบบยื่นคำขอชำระหนี้จะปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 31 ตุลาคม 65 นะครับ และจะเปิดระบบให้ยื่นคำขอชำระหนี้ได้อีกครั้งในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ซึ่งใครที่ยังยื่นไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ก็คือเขาปิดระบบชั่วคราวนะครับ อันนี้ผู้จะทำการจองคิวล่วงหน้าเข้าไป walk in เข้าไปที่ศูนย์ที่ใกล้เคียงนะครับ เขาก็ปิดระบบจองคิวล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ได้จองคิวล่วงหน้าไว้แล้ว ระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 และ 31 ตุลาคม 65 และประสงค์ที่จะเข้ามาแล้วขอคำแนะนำในการยื่นขอรับชำระหนี้จากพนักงานของบริษัท ท่านยังคงสามารถเข้ามาได้ปกตินะครับ ใครที่จองไปแล้วก็เข้าไปได้ปกตินะครับ แต่ใครที่ยังไม่จองก็เข้าไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ